ห้างสรรพสินค้าโรบินสันชลบุรีจัดโปรโมชั่นพิเศษเพื่อต้อนรับไฮซีซั่นด้วยการนำกระเป๋าเดินทางแบรนด์ดังหลากหลายแบรนด์มาจัดกิจกรรมพิเศษค่ะ ที่แกรนด์ฮอลล์ชั้น 1 โรบินสันชลบุรีมีการจัดกิจกรรม Traveller on the go ซึ่งโรบินสันชลบุรีจัดขึ้นเพื่อต้อนรับเข้าสู่ช่วงไฮซีซั่นเพื่อเอาใจลูกค้านักเดินทางที่ชอบออกไปท่องเที่ยวในพื้นที่ต่างๆในช่วงหน้าหนาว โดยการนำเอากระเป๋าเดินทางแบรนด์ชั้นนำอาทิบอนนี่ โปโลเวิลด์พร้อมกับอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางและอ c เซสซอรีต่างๆ มากมาย มาจัดโปรโมชั่นลดราคาสูงสุดถึง 70% นอกจากนี้ยังได้มีการจัดกิจกรรมเดินแฟชั่นกระเป๋าเดินทางและเครื่องแต่งกายสไตล์ท่องเที่ยวให้กับลูกค้าที่มาเลือกซื้อสินค้าได้ชม ซึ่งการแสดงดังกล่าวก็ได้รับความสนใจจากลูกค้าเป็นอย่างมากสำหรับกิจกรรมดังกล่าวจะมีขึ้นตั้งแต่วันที่ 3-15 ตุลาคมนี้ ท่านใดที่สนใจสามารถไปเลือกซื้อกระเป๋าและอุปกรณ์เดินทาง สามารถไปเลือกซื้อได้ที่บริเวณชั้น 1 โรบินสันชลบุรี